ผมมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่า 3 เรื่องเลยที่เราควรจะรู้เนี่ยจากการประชุม fed ก็คือตกลงแล้วเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยจะหยุดขึ้นหรือยัง 2 terminal rate เนี่ยจะไปอยู่ที่ตรงไหน 3 การปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เป็น 3 คำตอบเลยที่ผมว่านักลงทุนเนี่ยอยากจะรู้ fed ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดว่าใกล้สิ้นสุดแล้วในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย dot plot ออกมาล่าสุดจริงๆแล้วไม่ว่าระหว่างทางนะมกราถึงมีนาที่ผ่านมาเนี่ยจะมีใครตกใจตัวเลขด้านเศรษฐกิจออกมาจะทำให้ Fed Fund Future หรือว่าตัวของ Fed Watch 2เนี่ยมี Terminal Rate ปรับขึ้นไปแค่ไหนก็ตามนะครับเราเห็นที่ตัวเลข 6.25% ด้วยซ้ำแต่ว่า dot plot ล่าสุดออกมาก็จริงๆแทบไม่แตกต่างจากเดิมเลยออกมาก็ 5.1 ก็ range ประมาณสัก 5 ถึง 5.25% ล่าสุด fed มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย 25 base point max ในกรอบบนก็ประมาณสัก 5% เพราะฉะนั้นจริงๆก็เหลือรันเวย์อีกแค่ 0.25 เท่านั้นสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้ จริงๆแล้วถามว่ามองย้อนกลับไปนะตอนเดือนธันวาคมการส่งสัญญาณไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลย Terminal Rate จะไปที่เท่าไหร่คำตอบได้ละ
ค่ะ
5.25% กรอบบนถามว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในคำแถลงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยคงไม่เกิดขึ้นในปี 2566 แน่นอนน่าจะไปเกิดขึ้นในช่วงของปี 2567 น่าจะเริ่มมีการลดลงเพราะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของ dot plot ในปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง 200 basis point หรือมา 2% dot plot จากปีนี้ 5.1 ปีหน้าเป็น 3.1 ก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับตัวของ target เงินเฟ้อที่ fed ตั้งใจจะให้อยู่ที่ 2% นะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าการปรับตัวลดลงของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่ตลาดคาดแต่ก็จะลงมาใกล้เคียงกับ target ที่ให้ไว้ที่ 2% เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ fed ส่งสัญญาณสิ่งที่ตลาดตอบรับเป็นอย่างไรโอ้โหดูค่อนข้างจะเชื่อน่าดูแหละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Fed Watch 2 ที่มีการรายงานออกมานะครับหรือว่า Implied Overnight Rate ดูจะไม่ค่อยเชื่อ fed เพราะออกมาแล้วจริงๆแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงในครึ่งปีหลังของปีนี้ถ้าไปดู Fed Watch 2 เนี่ยอันนี้ยิ่งเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการประชุมในช่วงของเดือน 5 เดือน 6 ของ FOMC เนี่ยตัวของ Fed Watch 2 ให้น้ำหนักในเรื่องของการที่ fed จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้มากถึงประมาณสัก 50-60% แล้วก็จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงของการประชุมเดือน 7 ก็จะเห็นหลักการลดอัตราดอกเบี้ยลงจริงแล้วก็ลดลงเป็นซีรีส์เลยนะจากการประชุมเดือน 7 เดือน 9 เดือน 11 เดือน 12 เนี่ยนะครับลดลงครั้งละ 0.25 ก็คือ 25 base point เพราะฉะนั้นจริงๆก็ภาพออกมาค่อนข้างจะขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเจอโรม พาวเวลพูดถามว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยเหวี่ยงค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าตัวของ dot plot ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากก็ต้องยอมรับนะว่าในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องวิกฤตการธนาคารที่สหรัฐอเมริกาที่สวิตเซอร์แลนด์อาจจะต่างกรรมต่างวาระกันเหตุผลอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มาเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย fed เพิ่งจะไปแถลงกับทางรัฐสภาแล้วก็ทางสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาก็โอ้โหบู๊น่าดูว่าจะขึ้นดอกเบี้ยยังขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องอยู่ตัวเลขเศรษฐกิจยังไม่ได้อ่อนแอลงเลยนะครับโอ้โหตลาดหุ้นปรับตัวลงไปค่อนข้างมากแต่ต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้วในช่วงที่เกิดวิกฤตการธนาคารเนี่ยทางกรรมการ fed เขาก็โดน black out อยู่ใกล้จะประชุม FOMC ท่านก็พูดไม่ได้พอเกิดวิกฤตธนาคารขึ้นปุ๊บท่านโดน freeze ไม่ให้สัมภาษณ์ความคลุมเครือมันก็คงอยู่กับตลาดพอออกมาพูดได้ปุ๊บทีนี้หน้าไพ่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากเป็นจากที่ไปแถลงที่วุฒิสภาอย่างชัดเจนครับตลาดก็ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่วันนี้ผมว่าฝุ่นหายตลบละภาพออกมาค่อนข้างชัดถามว่าตลาดไม่เชื่อแต่ ทุกอย่างเนี่ยผมก็อย่างที่บอกว่า ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้ที่มีการกำหนด dot plot ขึ้นมาในช่วงของสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างกับช่วงของเดือนธันวาคมเท่าไหร่ direction ของ fed เนี่ยยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง และการที่เขาทิ้ง message เอาไว้ว่าในปีนี้ยังไม่ใช่ปีของการที่ลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะต้องให้น้ำหนักไว้สักนิดหนึ่งอย่าไปเร่งเขามากเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาตัวเลขล่าสุดที่เป็นตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงจากสัปดาห์ก่อนก็จริงแต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงกว่าตัวเลขประมาณการของ
อืม
consensus อยู่เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของภาวะที่เป็น data dependent เนี่ยก็ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องว่าตัวเลขด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรอย่างนี้สบายใจได้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในปีนี้จะลดลงแน่ๆ